สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอธิบายการใช้งานรายการหักเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศครับ ขั้นแรกให้เปิดใช้งานในเมนูตั้งค่า เลือกที่เมนูตั้งค่า เลือกพนักงาน ในเงินเดือนจะมีรายการหักกยศและกลอ ให้คลิกเพิ่มรายการเพื่อเพิ่มรายการหัก การเพิ่มรายการหักนี้จะไม่สามารถแก้ไขผังบัญชีได้ภายหลัง เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วให้กดยืนยันได้เลย ต่อมาเมื่อผู้ใช้งานได้รับไฟล์รายชื่อผู้ที่มีรายการหักจากเว็บกยศ ไฟล์จะเป็นแบบนี้เลยครับ ให้นำไฟล์ที่ได้รับจากเว็บกยศมาอัปโหลดในระบบของ SMEMOVE ได้ในเมนูเงินเดือน เข้าที่เมนูพนักงาน เลือกเงินเดือน แต่ก่อนจะอัปโหลดให้ผู้ใช้งานสร้างรายการเงินเดือนของพนักงานที่มีรายการหักก่อน เมื่อสร้างครบทุกคนแล้วให้กดอัปโหลดรายการหักกยศจากด้านบนได้เลย เลือกไฟล์ที่ได้รับมา กดถัดไปเรื่อยๆจนถึงหน้าตรวจสอบรายชื่อ สำหรับผู้ใช้งานที่มีเครื่องหมายสีเหลืองแบบนี้จะมีอยู่ 2 กรณี 1. ยังไม่มีรายการเงินเดือน หรือรายการเงินเดือนนั้นได้กดจ่ายไปแล้ว 2. พนักงานคนนี้ได้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงานแล้ว ถ้าพนักงานได้พ้นสภาพจากการเป็นพนักงาน ให้ผู้ใช้งานเลือกเป็นไม่นำส่ง และเลือกสาเหตุให้ถูกต้อง เมื่อใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วให้กดอัปโหลดได้เลยครับ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วในรายการเงินเดือนจะมีรายการหักกยศตามไฟล์ที่เราอัปโหลดเข้ามา จากนั้นเมื่อถึงเวลาจ่ายเงินเดือนให้กดจ่ายเงินเดือนพนักงานคนนี้ได้เลยครับ ต่อมาผู้ใช้งานสามารถกดจ่ายและนำส่งกยศได้ โดยเข้าที่เมนูบัญชี ภาษีและประกันสังคม และเลือกกยศ จะเห็นว่าจะมีของเดือน 3 เข้ามาที่เรากดจ่ายให้พนักงานเมื่อสักครู่ คลิกที่รอชำระ สามารถคลิกที่ตารางแสดงเพื่อดูข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องของรายการที่เราเพิ่มมาเมื่อสักครู่ สามารถแก้ไขรายการได้โดยกดปุ่มรูปดินสอข้างหลังรายการตรงนี้ และสามารถเปลี่ยนวันที่และเปลี่ยนแปลงหมายเหตุได้ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานสามารถบันทึกจ่ายเงินได้ โดยคลิกที่สรุปรายการจ่าย ใส่รูปแบบการชำระให้เรียบร้อย และใส่วันที่ให้เรียบร้อย จากนั้นกดจ่ายเงินได้เลยครับ ผู้ใช้งานสามารถกดดาวน์โหลดไฟล์ได้จากตรงนี้ เพื่อที่จะนำไฟล์ไปอัปโหลดในระบบของกยศ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การใช้งานรายการหักของกยศ เริ่มตั้งแต่การตั้งค่าเพื่อเพิ่มผังบัญชี การอัปโหลดไฟล์เพื่อเข้าไปอยู่ในรายการเงินเดือน และการกดจ่ายกยศในเมนูภาษีและประกันสังคม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ